ค่ะ ผลงานของนุ้งหนิ่งค่ะ เป็นความภาคภูมิใจมากเลยค่ะ ปักชำต้นไม้ครั้งแรกในชีวิตเมื่ออายุ ห้าสิบ กว่า แล้วก็สำเร็จมีรากงอกเยอะแยะมากมาย แล้วเป็นต้นที่แบบ ซื้อมาก็แพงด้วยนะ เออ ปลูกก็ยากดูแลก็ลำบากเหมือนกันค่ะ แล้วเราก็ชอบทานนะ มันคือ เป็นต้นไม้ฝรั่งค่ะ มันคือต้น ติ๊ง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 นี่ค่ะ โรสแมรี่ค่ะ ลองตัดตัดมาดูตาม เอ่อ ช่องยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะคะ เขาสอนไว้ดีมากเลยค่ะ ช่องสวนผักหลังบ้านค่ะ เดี๋ยวน้องหนิ่งทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนนะคะ เผื่อทุกคนจะได้เข้าไปติดตามช่องนั้นเขาได้เลยค่ะ เขาให้ความรู้เยอะเรื่องของผักหลังบ้านสำหรับมือใหม่อย่างเรา เนี่ยค่ะ น้องหนิ่งทำสำเร็จทุกคนก็ต้องทำสำเร็จเหมือนกันค่ะ ไม่ยากเลยเนาะ สามขวดนี้คือกิ่งโหระพานะคะ อันนี้สองขวด สีขาวอันนี้คือพริกค่ะ อันนี้คือโรสแมรี่ มันเริ่มจะแย่แล้วนะ ก็เลยเออเอามา ชำน้ำเก็บไว้ดีกว่า เสียดายต้นมันกำลังอาจจะแก่ไปแล้ว ไม่รู้มันจะงอกรากหรือเปล่านะคะ ลองลุ้นดู ก็ลองมาทำดูว่าจะทำได้จริงเหมือนที่เขา ลงคลิปหรือเปล่า แล้วก็มันก็ดีนะคะ คือได้ ระบายขยะ ได้ใช้ขยะ มารีไซเคิล ขวดพวกนี้เป็นน้ำดื่ม ที่นุ้งหนิงดื่มประจำอยู่แล้วนะคะ น้ำด่างค่ะ พี่สาวขายก็เลยช่วยเขาด้วย งั้นก็ดีจริงๆค่ะ ขวดมันสวยนะ มันเป็นเหลี่ยมอะ สวยๆ นี่ประมาณ สองคืนแล้วนะคะ ใบก็ยัง ดูดีอยู่เนาะ ไอ้เมื่อวานไอ้นี่เอามาเพิ่มแม่เจอคะน้า พริก มาดูกันนะคะ อันนี้ประมาณสิบวันค่ะ
เป็นที่ยินดีมาก มีบุตรแปล
โอ้นี่ค่ะ
ว่า อันเสนาแห่งชมอยู่จะย่ำยี
รากมันก็ยาวเป็น
ภิกษุทั้งหลาย
เป็นนิ้วแล้วค่ะ
เป็นผู้มีห้าศอก
อันนี้คือโรสแมรี่ค่ะ
จึงได้เป็นเศรษฐี
โรสแมรี่หอมอร่อย
นี้พระบุรุษธรรมดาแม้บุรุษพิเศษ
สิบวันรากยาว
ผู้มี ปุริ
ประมาณหนึ่งนิ้ว
ได้เป็นผู้ทำประโยชน์อย่างวิเศษในชนครั้งนั้น
ได้ผลจริงๆด้วย อันนี้ล่ะ
ได้สร้างสมได้พอกพูนได้มั่วสุมการประโยชน์นั้น ได้ตกแต่งประดับประดาเพราะ
ต้นนี้ไม่งอก
สุคติ
ยังไม่งอก เออ แปลกเนาะ
จึงเข้าในเทพเหล่าอื่นโดย
ทำไม
แต่มีทิพย์
ต้นนี้ก็ อ๋อ ต้นนี้ก็
โยทิพย์
ก็มีแล้วค่ะ
รูปทิพย์
ยาวหลายเส้นแล้ว
รสทิพย์ สัมผัสทิพย์ ครั้นจุติจาก ได้เข้ามาแก่คนสนทนาว่า
อ่า นี่ค่ะ
นี้จึงเป็นผู้เจริญด้วยศรัทธา
ต้นนี้ มีรากหลายเส้นแล้ว
ด้วยการศึกษา
แต่ก็สั้นๆนะ โหระพา
ด้วยการ
เป็นรากช้ากว่า
ด้วยปัญญาด้วยทรัพย์และข้าวเปลือกด้วยความประเสริฐ ด้วยทรัพย์สัมภาระศึกษา ด้วยสติปัญญา
อันนี้ยังไม่เห็น แต่ใบมันก็ยังโอเคอะค่ะ นี่สิบวันแล้วนะ
จึงเข้าไปปกครองโดย
อันนี้ อันนี้ต้นอะไรวะ
ทิพย์
อ๋อ รู้สึกจะพลิก
ปฏิปฏิทิพย์
พลิก ยังไม่เจอราก ยังไม่เห็นราก
รสทิพย์ สัมผัสทิพย์ ครั้นจุติจากภพนั้น
อันนี้ก็พลิก
สามข้อนี้จึงมีสุขหาได้มาก
สิบวันยังไม่เห็นรากมันนะคะ หรืออยู่ข้างในก็ไม่รู้
ย่อมเป็นผู้เกิด
แต่ว่าใบก็ยังไม่เหี่ยว มีสิทธิ์ลุ้นอยู่
ไม่
อันนี้คะน้า แม่เจอมัน หลงหลงอยู่ในสวนก็เลยเสียดาย เลยลองมาทำดู
เพียรท่านทั้งหลายในตอนนี้
คะน้านี่ยังไม่ถึงสิบวันค่ะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ เพราะว่าทำช้ากว่าพวกนี้
สามประการ เพราะได้กระทำ
เอาไว้ก่อน
ได้พอกพูน
ใบก็ยังโออยู่
นั้นไว้
มีดอกด้วยนะ
การภายในก่อนย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์
อันนี้
จึงเข้าในเทพเหล่า
อันนี้ก็ต้นไรวา
แต่มีทิพย์วรรณทิพย์สุทิพย์
ขึ้นชะขึ้นช่ายมั้งเออ
รูปทิพย์
เพราะซื้อมาจากตลาดก็เลยลองเอามาชำน้ำดู
ทิพย์ ครั้นจุติจากภพนั้นมาสู่ความเป็นมนุษย์
ใบก็โอเคอยู่นะคะ
จึงได้มหาปุริสลักษณะ
แต่ว่ายังไม่เห็นราก
ประสัตรับรสอันเลิศมีปลายขึ้นเบื้องบน เกิดแล้วที่คอรับรสโดยสม่ำเสมอ และ
อันนี้เป็นขวดอีกทรงหนึ่ง
น้อยเป็นเทพน้อย
ก็เนี่ยค่ะ
อันสม่ำเสมอไม่เยินเจิด
ก็น่าจะ work อยู่นะ การรากเยอะเลยอะค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะ สองขวดนี้คือ เอ่อ อะไรนะ โหระพาค่ะ นี่ นี่ดูดิ รากเยอะมาก แล้วก็สภาพใบมันก็ยังโอเคนะคะ เดี๋ยวลองมาดู ดูรากสิคะ อืมน่าจะพร้อมปลูกแล้วนะนะ อันนี้น้องหนิงก็ทิ้งๆไม่มีเวลาเอาไปปลูก ประมาณน่าจะวางไว้ประมาณสักยี่สิบห้าวันนะคะ ยังไม่ครบเดือนนะคะ ก็ต้องขอบคุณช่องที่เขาให้ความรู้เรื่องนี้ได้แบบละเอียดนะคะช่องสวนหลังบ้านค่ะ เดี๋ยวน้องหนิงทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างบนไปดู ไปดูคลิปเต็มของเขานะคะ วิธีทำอันนี้น้องหนิงก็มาลองทำดูว่ามันจะได้จริงไหมเราไม่เคยทำสวนไม่เคยปักชำอะไรเลยเนี่ยค่ะ แล้วที่อยากทำเพราะว่ามีขวดพวกนี้เหลือไว้ ก็เลยไม่อยากทิ้งเสียดายเพราะว่ามันสวยด้วยแล้วมันก็เป็นประโยชน์เราก็ปลูกผักทานเองแล้วหัดแล้วมันก็มีความสุขดีนะคะ มันเห็นผล อันนี้คือโรสแมรี่ค่ะ ซื้อมาเนี่ยต้นหนึ่งก็แพงมากเนาะโรสแมรี่อ่ะ แล้วก็มันก็เริ่มจะแย่ก็เลยตัดมาเล่นๆเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะก็มาปักชำน้ำดูดิ รากยาวบานเลยอะโอ้ยสุดยอด วิธีปลูก เดี๋ยวเพื่อนๆดูในคลิปของสวนหลังบ้านนะคะ เพราะว่านุ้งหนิงยังไม่มีเวลาปลูกเลยค่ะ ก็เลยจะทิ้งไว้ดูเล่นแบบนี้ก่อน มันก็น่ารักดี สวยดี นี่นะคะโรสแมรี่สองต้น อ๋อสามค่ะสามขวดเลยดูรากสิ ยาวมากๆ อันนี้นี่ก็ฟลุกมากเลยนะคะ ไม่นึกว่ามันจะมีรากเนาะ เป็นคะน้าค่ะ เป็นกระจุกเลยอะ แต่คะน้าเพิ่งปลูกช่วงหลังนะ อันนี้ยังไม่ถึงยี่สิบห้าวันหรอกค่ะ ถึงมา คือเจออะไรตอนนี้นะ ก็หัดชำไปเรื่อยๆอะค่ะ เพราะว่าขวดมันก็มีเยอะเนาะ นี่ใช้ได้เลยแหละ ค่อยไปลองปลูกนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ เริ่มเพิ่งเพิ่งจะลองค่ะ อันนี้คือหอมหมื่นลี้ค่ะ เพราะมันแพงมากซื้อมาต้นหนึ่งนี่ต้นนี้เนาะ แบบห้าพันด้วยมั้ง แพงค่ะหอมหมื่นลี้อะแล้วมันเป็นต้นไม้ที่แบบดอกหอมมากๆค่ะหนึ่งมีคลิปทำไว้เนาะใครสนใจก็ลองดูนะคะ เดี๋ยวถ้าใครสนใจเดี๋ยวนุ้งหนิงปักชำไว้ให้นะคะ ถ้าเยอะก็จะแจกฟรีเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ลองหัดก่อนนะว่ามันจะสำเร็จไหมนี่หอมหมื่นลี้ค่ะ หอมหมื่นก็ นี่ยังยังไม่งอกเนาะพริก มันยากเหรอ ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ดูขวดนี้สิ อืมมันยังไม่งอกราก แต่มันก็ไม่ตายนะ ใบมันก็ยังโอเคอยู่ วางทิ้งไว้หน้าบ้านแบบนี้ค่ะเนี่ยน้องหนิงก็วางไว้ที่ร่มๆ มันก็หน้าบ้านตรงนี้มันก็ร่มดี แล้วก็เราก็เห็น เข้าออกก็เห็นทุกวันก็เลยเออ วางไว้ก่อน หาที่ที่แบบสะดวกมองเห็นชัด เราจะได้ดูพฤติกรรมของมัน นี่แล้วก็แฮปปี้มาก